สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thanasorn Krueachan นะคะ รหัสนักศึกษา 6211440125 วันนี้จะมา demo โปรเจกต์ให้ชมนะคะ สั่งแรกนะคะ run backend ก็ yarn dev นะคะ สั่ง run frontend คือ yarn start นะคะ รอสักครู่ค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บนะคะ จะเจอหน้าเข้าสู่ระบบนะคะ ก็จะเข้าสู่ระบบด้วยแอดมินนะคะ อันนี้กรณีแอดมินนะคะ แอดมินก็จะโชว์หน้าแอดมิน dashboard ก็คือจะมี ID ของ User ทั้งหมด แล้วก็รูปของ User มีชื่อผู้ใช้ก็คือชื่อ User นะคะ แล้วก็จะมีอีเมล User แล้วก็มี Line ID นะคะ จะมีแก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะคะ ไปแก้ไขข้อมูลส่วนตัว User นะคะ นี่เป็นไงแก้ไขนะคะ แต่มันก็จะสามารถลบข้อมูลผู้ใช้ได้นะคะ ค่ะ ก็จะหาย อันนี้ออกจากระบบ ต่อไปจะเป็นการสมัครสมาชิกนะคะ สมัครสมาชิกก็จะมีให้เพิ่มรูปค่ะ ให้เพิ่มรูป มีเพิ่มรูปสมาชิก ก็ใส่ชื่อ ธนสรนะคะ อีเมลก็จะเป็น ID Line นะคะ รหัสผ่านค่ะ เมื่อสมัครสมาชิกแล้วก็จะมีการหน้าให้สร้างฟาร์มขึ้นมานะคะ ก็กดสร้างฟาร์มนะคะ ฟาร์มแป้งนะคะ ค่ะ เมื่อสมัครสมาชิกก็จะสร้างฟาร์มเสร็จแล้วก็จะมาหน้าเข้าสู่ระบบ ก็เราก็เข้าสู่ระบบที่1 @gmail.com นะคะค่ะ เข้าสู่ระบบมานะคะ ก็จะเป็นหน้าแรกก็คือจะมีราย จะมีรายละเอียด ของวัวทั้งหมดในฟาร์มของเรานะคะ ก็จะมี หน้าแรกรายละเอียดฟาร์ม ข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ออกจากระบบนะคะ ก็จะมี ในข้อมูลฟาร์มก็จะมีรหัสประจำตัววัวนะคะ จะมีชื่อวัวค่ะ แล้วก็จะมีรูป จะมีวันเกิดของวัวนะคะ จะมีเพศนะคะ ก็จะมีกดดูข้อมูลเพิ่มเติมก็คือดูข้อมูลวัวนะคะ มีข้อมูลวัวก็จะมี ชื่อวัว รหัสวัว วันเกิด เพศอื่นๆ แล้วก็จะมีประวัติการผสมพันธุ์วัวที่เคยผสมพันธุ์นะคะ จะมี น้ำเชื้อตัวผู้วันผสมพันธุ์ น้ำเชื้อ แล้วก็วันผสมพันธุ์นะคะ ก็จะมีประวัติการฉีดวัคซีนด้วยนะคะ จะมีชื่อวัคซีนภาษาไทย จะมีชื่อวัคซีนภาษาอังกฤษ รหัสวัคซีน แล้วก็ วันที่ฉีดวัคซีนนะคะ นี่ก็จะเป็นรหัสการ ฉีดวัคซีนทั้งหมด แล้วก็รหัสการผสมพันธุ์นะคะ ต่อไปจะเป็น อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มการผสมพันธุ์วัวนะคะ จะสามารถเพิ่มได้แค่เฉพาะวัวเพศเมียเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นน้ำเชื้อก็จะเป็น เช่น AF ก็จะเป็นวันที่ผสมพันธุ์ก็คือวันล่าสุดก็คือวันนี้นะคะก็จะเป็น ที่เราเพิ่มขึ้นมาก็จะดู นี่ค่ะที่เราเพิ่มขึ้นมาก็คือวันที่ 11 กันยานะคะ มันจะเป็นการเพิ่มการฉีดวัคซีนนะคะ โอเคเพิ่มถึงนี้แล้ววัคซีนก็จะเป็น ภาษาไทย B F B O B O นะคะ12ก็จะเป็นผมคิดว่า B O 12นะคะ รหัสก็ B O 1201อันนี้เป็นรหัสวัคซีนนะคะ ก็ดู นี่จะเป็น ที่เราเพิ่มขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ ก็จะมี ลบข้อมูลวัวด้วยได้นะคะก็จะเป็น ลบถาวรก็จะขึ้น validate ว่า ลบข้อมูลวัวถาวรไหมคุณแน่ใจที่จะลบไหมเอาแน่ใจก็กดลบไปค่ะข้อมูลวัวก็จะหายไปแล้วค่ะ ต่อไปจะเป็นการ เพิ่มข้อมูลวัวนะคะ ก็จะมีเพิ่มข้อมูลวัวก็จะมีเพิ่มรูปภาพนะคะ เพิ่มรูปภาพก็จะมี ชื่อ มีเงินนะคะน้องชื่อมีเงินรหัสวัวก็จะเป็นรหัสวันเกิดน้องเกิดวันนี้ 0 11 0 9 2 5 6 6นะคะวันเกิดก็จะเป็น วันนี้เนาะโอเคกันยาเป็นเพศผู้นะคะบันทึก นี่ค่ะข้อมูลน้องก็จะขึ้นมาแล้ว แล้วตรงนี้ก็จะมีการค้นหาข้อมูลวัวนะคะ จากรหัสประจำตัววัวก็เช่น อะไรอยากหาน้องมีเงิน สมมติเราหากดไป110ก็จะขึ้นรหัสน้องมีเงินขึ้นมาหรือเราจะหา น้องแสงระวีก็จะเป็น โอเคก็จะขึ้นน้องแสงนวีขึ้นมานะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายละเอียดฟาร์มนะคะ รายละเอียดฟาร์มจะมีชื่อฟาร์มนะคะ ก็จะฟาร์มของแป้งนะคะ วันที่สร้างฟาร์มนะคะ ก็จะมี การแก้ไขข้อมูลฟาร์ม ก็เปลี่ยนชื่อฟาร์มได้นะคะ เป็น ฟาร์มธนสรนะคะ จะเป็นเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อฟาร์มธนสรนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะ จะมี ชื่อผู้ใช้ Line ID แล้วก็เมลนะคะ สามารถกดแก้ไขได้ค่ะ ชื่อผู้ใช้ เป็น ธนสรนะคะ เมล ID Line ค่ะ ก็จะเป็นที่เราเปลี่ยนนะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นออกจากระบบค่ะ ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ